สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ช.วัชรพล ก็ขออยู่ต่อกันอีกสักคลิปแล้วกันครับกับเจ้า Caterpillar 320GC แล้วก็เจ้า XE265CT นะครับ ก็ พี่กับน้องครับที่เคยรบเคียงบ่าเคียงไหลกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับตั้งแต่สมัยที่ผมไปถ่ายอยู่ <laughs> ตั้งแต่ตอนที่ผมไปถ่ายอยู่ทีม อยู่เส้นป่าติ้วนะครับ เส้นป่าติ้วนะ ก็เอามายืนทำงานคู่กันเหมือนเดิมครับ ระหว่างเจ้า แมวนะครับแล้วก็เจ้า ยักษ์เขียว 320GC นี่ก็ราวๆ22 ตันครับโดยประมาณ น้ำหนักเขาก็21 ตันกับอีก900 กิโลกรัม ส่วนตัวนี้ก็ประมาณ27 ตันครับตีไปเลย27 ตัน27 ตันครึ่ง บุงกี 1.5 คิวครับเจอกับบุงกี1 คิว หรือว่าบุงกี1 คิวเจอกับ 1.5 นะ คันที่บุงกีใหญ่กว่าก็ลองเอาไปตักข้างล่างนั่นแหละครับถูกต้องแล้ว ดินมันไม่พอครับดินมันจะหมดแล้วครับผู้ชมครับ ดินใกล้จะหมดแล้ว ช่วงนี้ก็ยังติดหน้านาติดข้าวชาวบ้านอยู่นะก็เลยยังหาดินหาอะไรไม่ค่อยได้นะครับ ต้องลุยน้ำแบบนี้ละขุดดินเอา จริงๆดินยังเหลืออีกเยอะครับปกติบ่อดินของการสร้างทางนี่ต้องขุดลงไป2 ชั้น 3 ชั้นโดยประมาณ แต่วันนี้ก็ได้แค่ชั้นเดียวเองก็เจอน้ำนะครับ ไม่ถึง <laughs> โอ้ แหมอุ้มนี้นี่คุ้มเลยครับนี่ บรรยากาศรู้สึกว่าเหมือนจะอยู่ท่าทรายอย่างไงอย่างนั้นเลยครับคุณผู้ชมครับ <laughs> โอ้ ต้องบอกว่าบูมของ 265 CT นี่ใหญ่กว่า CAT 320 GC อยู่นิดเดียวเองนะท่านผู้ชม ใหญ่กว่านิดเดียวครับ แต่ว่าสิ่งที่ใหญ่กว่าอย่างเห็นได้ชัดเจนนี่ก็คือในเรื่องของ arm ครับ arm จะใหญ่จะอ้วนกว่า แล้วก็ตูดยาวกว่าช่วงล่างยาวกว่าใหญ่กว่านะครับ ส่วนบูมนี่ก็เกือบๆพอๆกันครับ144 145 แรงม้าครับ กับ 183 แรงม้านะ เจอกัน น้ำหนักตัวห่างกันประมาณ 5 ตัน อ๋อครับสำหรับท่านใดที่มีใจรักในเครื่องจักรกลหนัก หรือว่ามีใจรักในเครื่องในรถขุดนะครับก็สามารถที่จะเข้ามารับชมกันได้กับช่อง YouTube ช.วัชรพล แล้วก็เพจ Facebook ช.วัชรพลนะครับ สามารถเข้าไปติดตามหรือว่ากดไลค์ กดติดตามกันได้นะครับ สำหรับ playlist ก็แยกให้ท่านเรียบร้อยครับ ไม่ว่าจะเป็นรถขุดขนาด 1 ตันถึง 5 ตัน 6 ตันถึง 9 ตัน 10 ตันถึง 14 ตันนะครับ หรือว่าจะเป็นขนาด หายากครับก็คือ 15 ตันถึง 18 ตันนะครับ แล้วก็จะเป็น ขนาด 200 หรือว่า 20 ตันครับ 25 ตัน 30 ตัน 35 ตัน 40 ตัน 80 ตันมีครับผู้ชมครับ ลองเข้าไปรับชมกันได้นะ รถพ่วงนะครับ หรือว่ารถเกี่ยวข้าว รถบดนะครับรถรีไซเคิลมิลลิ่งต่างๆนานาครับปูยางมะตอยครับสามารถเข้าไปรับชมกันได้แยกสีได้แปลงธาตุเรียบร้อย อ้าว12กว่านาทีแล้วครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด See First กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ YouTube ช.วัชรพลด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆตอนนี้ช่องอัพคลิปลง สำหรับคลิปนี้ลาละครับ